สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่อง คุณลักษณะของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน คุณลักษณะของคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่สำคัญ สามารถแบ่งออกเป็น 4 ประการได้แก่ 1. สารสนเทศ 2. ความแตกต่างระหว่างบุคคล 3. การโต้ตอบ และ 4. การให้ผลป้อนกลับโดยทันทีค่ะ สารสนเทศหมายถึง เนื้อหาสาระที่ได้รับการเรียบเรียงไว้แล้วทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ หรือได้รับทักษะอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามที่วัตถุประสงค์ได้กำหนดไว้ เช่น การอ่าน การจำ การทำความเข้าใจ การฝึกฝน 2. ความแตกต่างระหว่างบุคคล การตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล คือ ลักษณะสำคัญของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซึ่งบุคคลแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกันทางการเรียนรู้ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นสื่อประเภทหนึ่ง จึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการออกแบบให้มีลักษณะที่ตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลให้ได้มากที่สุดค่ะ 3. การโต้ตอบ การโต้ตอบคือการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนกับคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การสอนรูปแบบที่ดีที่สุดก็คือ การเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนให้ได้มากที่สุดค่ะ 4. การให้ผลป้อนกลับโดยทันที ผลป้อนกลับหรือการให้คำตอบนี้ถือเป็นการเสริมแรงอย่างหนึ่ง การให้ผลป้อนกลับแก่ผู้เรียนในทันที หมายถึง การที่คอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่จะสมบูรณ์นั้น จะต้องมีแบบทดสอบ แบบประเมินความเข้าใจของผู้เรียน ในเนื้อหาหรือทักษะต่างๆ ตามที่วัตถุประสงค์ได้กำหนดไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาว kuntaphon jitahong รหัส 54010517048 สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ